ครับ ซองโดเซอร์วิสครับ วันนี้จะพามาพูดเรื่องน้ำมัน E แปดห้า ครับ ในรถคาบู นี่ผมลองไล่เบิ่งน้ำมัน E แปดห้า ไล่ไล่กับรถคาบู ไล่กับโซนิคน้ำมัน E แปดห้า นะ ไล่นี่ผมจะเติมใส่แล้วผมจะติดให้ฟัง ว่ามันจะนิ่งอยู่ รถกระห้างจังเลยเนาะไม่ยังเนาะรถรถซ่องนี่ครับน้ำมัน E แปดห้า ที่ผมไล่มันก็สิประมาณนี้ครับถ่ายเครื่องนี้ สองกล้องท่อรถกระบูนะครับ นะครับ เมื่อกี้นี่มีรถมาครับผิดพลาดทางเทคนิคต่อไป รถคันนี้นี่น้ำมันเก้าห้าผมใส่ผมจูนได้ เป็นเบอร์นมหนูเบอร์ร้อยยี่สิบเก้าห้าบัดนี้ผมมาเปลี่ยนเป็น E แปดห้า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น E แปดห้า นี้ มันต้องได้เพิ่มนมหนูขึ้น เพิ่มให้มันหนาขึ้น ผมลองไล่เบิ่งมามาเบิ่งอุปกรณ์ที่ผมเปลี่ยนใส่พี่ อุปกรณ์มีสำนี่แหละ นี่คาบูเอ็นโปที่ผมไล่ อืมมันจะมีเฮาเฮาต้องเจาะรูมองนี้เพิ่มตรงข้างมองลูกลอยให้น้ำมันมันเข้าหลายถ้าเป็น E แปดห้า ถ้าเก้าห้าก็บ่ต้องเจาะก็ได้ และเปลี่ยนนมหนูตัวนี้ นมหนูน้ำมันในรอบสูง สมมุติว่ารถรถไทยมันนี่นะถ้าสมมุติว่ารถรถแบบ รถแบบอันเครื่องมันต้องจบนำได้บ่แม่นว่าเครื่องรวมแล้วเอามาไล่ E แปดห้า บ่ได้ครับ ถามว่ามันได้บ่มาเบิ่งนมหนูบัดนี้ถามว่ามันได้บ่มันก็ได้อยู่ในมันได้อยู่แต่มันน้ำมัน E แปดห้า นี่มันจูนยากอยู่แล้วเนาะถ้าเฮารถเฮาเครื่องมันบ่ดีนี่ มันสิจูนยากเข้ามาพูดในกรณีถ้ารถเครื่องดีเนาะหนึ่งถ้ารถเฮานี่ รถเฮานี่ปกติเฮาเก้าห้าเฮาใส่เบอร์ร้อยยี่สิบของผมนี่คือเอาผมเปรียบเทียบรถผมเนาะคือร้อยยี่สิบผมใช้ไปแล้วผมไปเปลี่ยน E แปดห้า นี่ เพิ่มเป็นร้อยหกสิบ ทีแรกเราก็ไล่ตามสเต็ปนั่นแหละ เราก็ไล่ขึ้น เพิ่มขึ้น สมมติว่าร้อยยี่สิบเนาะเราก็เพิ่มขึ้นประมาณจักร้อยสี่สิบก่อน เพิ่มตามลำดับ คันมันบางเราก็เพิ่มขึ้นอีกร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ถ้าเราสิไล่แบบเบอร์เดียวจบนี่ ยาก แต่ก็เฮ็ดได้ คำว่าสำหรับคนงบงบน้อยหน่อยก็ เราก็มีนมหนูเบอร์ร้อยห้าสิบสองนี่มันหาง่ายแล้วเนาะ มันติดเอ็นโปมา นี่สิบบาท เราก็มาเจียเอา แล้วก็คว้าน นี่ คว้านมองนี้ เอานี่แหย่เข้าไป คว้านคว้านคว้านตามที่เราก็ค่อยๆคว้านไปแหละ คว้านไปแล้วเอาไปลองซุบใส่เบิ่ง คำมันเร่งติดมือขึ้นแบบนี้ มันก็ถือว่าได้ นมหนู จ่ายน้ำมันในรอบเดินเบาเลย ผมใส่เป็นเบอร์สี่สิบห้า ในคาบูเอ็นโปได้คาบูตื่นผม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 กับบ่ฮู้แต่ตัวนี้ผมลองเอ็นโปที่มันนิ่ง แล้วก็ขี่ดี E แปดห้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม จบคลิปแต่เพียงส่ำนี้แหละครับ เพราะว่ารายละเอียดมีส่ำนี้ ที่ผมจะบอก แต่อย่าลืมไปเจาะหูตัวนี้ด้วยครับ เจาะหูนี้กับ พวกน้ำมันน้ำมันต้องดีนะเด้ต้องน้ำมันต้องลง ครับ กดติดตามช่องโดสวิตนี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
แต่
ครับความนิ่งของน้ำมัน E แปดห้า ดูความนิ่งครับ ดูที่ปากกระบูครับ นะครับช่องโดเซวิส จูน E แปดห้าคาบู